เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มี คนถามมาด้วยความน่ารักนะ เขาถามว่าคำว่าเผาศพทั้งทีเนี่ยเผาผีเสียบ้างหมายความว่าไง เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลย เรา คงจะ ฟังแล้วดูเหมือนกันแหละ ศพกับผีไม่น่าจะต่างกัน แต่ว่าถ้าเราเอามาคิด แล้วพบข้อจริงว่า ศพนี่ก็คือ ร่างกายของคนของมนุษย์ พอสิ้นลมหายใจเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นศพ ศพนี่เราจะเผาเองก็ได้ หรือให้สัปเหร่อเผาให้ก็ได้ ไม่เผามันก็ละลายไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว เพื่อที่จะให้ประโยชน์เกิดขึ้นจากการไปเผาศพ คติโบราณเขาจึงบอกว่าเผาผีเสียบ้าง การหลอกลวงต้มตุ๋นนั่นแหละคือผี ทั้งมีชีวิตอยู่ ก็เป็นผีที่น่า สะพรึงกลัว อันไม่ต้องกลัวหรอกผีที่ ตายแล้วนี่ไม่ต้องกลัวอันนั้นเป็นศพ แต่ผีที่ยังมีชีวิต ที่เป็นเราก็ดีเป็นคนอื่นก็ดี ที่เข้ามาย่ำยีชีวิตของพวกเรา คนโบราณจึงได้แต่งกลอนไว้น่าฟัง ว่า อบายมุข นักปราชญ์เรียกว่าผีร้าย6ตัว นั้นผีร้ายทั้ง6ตัวนี่แหละ ที่เป็นอบายมุขที่พระเจ้าสอนว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องเสียหาย ผีที่หนึ่ง ชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร ผีที่สองชอบเที่ยวยามวิกาลไม่รักบ้านรักลูกรักเมียตน ผีที่สามชอบดูกาลเล่น ไม่ละเว้นบาคลับละครโขน ผีที่สี่ชอบทำตัวมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีที่ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตรสารพัดถั่วโปไฮโลสิ้น ผีที่หกชอบเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกผีอัปรีเอ่ยดังนั้นเมื่อมาเผาศพ เรือนร่างของคนที่ต้องจากไปแล้ว มาลืมเผาอย่าลืมเผาผีในดวงใจของพวกเราทำอย่างนี้ถือว่าการมาเผาศพและเผาผีได้สิ่งดีกลับบ้านเจริญพร